มิสเตอร์หมึกคลิปวิดีโอนี้ครับ มีน้องๆถามเข้ามาว่าพี่ครับ เมื่อไหร่จะรีวิวนักประดาน้ำเอนโดโอ้โห ลงคลิปแล้วนะครับผมจริงๆ คือผมรีวิวไปแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วก็โดนลบคลิปนั้นไปแล้ว แล้วก็กลับมารีวิวใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วครับผม <laughs> Diver endo ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ จริง ๆ มันมีอีกตัวหนึ่งนะที่เราโดนลบคลิปอ่ะแต่ผมจำไม่ได้นะ ทุกคนไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับ ลองคอมเมนต์บอกผมไปใต้คลิปนี้ทีรู้สึกว่าเป็นตัว Exclusive ไหมนะครับผมเพราะว่า Diver endo เนี่ยเป็นตัว Event Pass ของอีเวนท์ที่แล้วนะครับผมก่อนที่จะมีอีเวนต์คริสต์มาสนะครับเพื่อนๆ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวนึกออกค่อยมาทำให้ก็แล้วกันนะครับผมลองมาดูตัวนี้กันก่อนนะครับผมเขาเป็นระดับ Nightmare ประเภทโคน AOE บวก slow น่าสนใจมากนะครับผมเพราะว่า slow ศัตรูได้ถึง 50%เลยตัวนี้ damage เริ่มต้นครับ 2,200 up max 4,000 ครับรัศมีการโจมตี 22 up max 25 cooldown 1.2 up max 1 วินะครับผมเอาไปสุ่ม buff มาในส่วนของ Puppet Nightmare นะครับ ก็ใช้เป็น enchant นี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ ว่าจะใช้เป็น enchant อันไหนนะครับผมแต่ผมแนะนำให้เน้นไปที่เรื่องของระยะน่าจะดีกว่านะครับผมเพราะว่าเขามีความสามารถในการ slow ไงและอย่างหนึ่ง limit ในการวางของเขาเนี่ยมันไม่ได้วางได้ 3 ตัวนะเพื่อนๆวางได้ 2 ตัวนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูความสามารถของเขาภายใน map กันเลยครับ ตอนแรกว่าจะไปคริสต์มาสอีเวนต์คิดไปคิดมาไปใส่ rank กันดีกว่าครับผมเอาเป็นดูโอไหมล่ะเฮ้ยมีดูโอให้เลือกแล้วว่าเอาว่าดูโอแล้วก็จอยไปเลยครับผม random ไปนะครับเพื่อนๆได้ทีมไหนก็ทีมนั้นแหละครับทุกคน แต่ว่าตรงนี้ยัง bug อยู่เลย เรายังไม่ได้เข้าในวงเลยนะครับผมปรากฏว่าจับคู่ให้แล้วอ่ะ ดีจริง <laughs> ผู้พัฒนาแก้ bug ได้แล้วโทรบอกด้วยนะครับ Fz Shop ร้านขายตัวละคร map Five Nights Tower Defense Toilet Tower Defense และเกมสุดฮิตอื่นๆ ร้านมีบริการรับกด game pass rate 6ทุก map เติมเร็วปลอดภัยมั่นใจได้ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ฮ่าฮ่าได้คู่แล้วครับผมเปลี่ยนจากดูโอมาเป็นโซโล่ดีกว่าครับทุกคนจับคู่นานมากครับผม แล้ว bug ก็ยังอยู่ด้วยนะครับผมหวัดดี เฮ้ย คนนี้เขาไม่ธรรมดา เขามาพร้อมกับพัดลมโตชิบ้า ไม่ใช่ พัดลมนั่นของ map นะครับผมวางก่อนวางก่อนโอ้ยมัวแต่เล่น มัวแต่เล่น เดี๋ยวก็หลุดเข้าฐานกันพอดี อัปเกรดไป อัปเกรดไป ผมขอวางตัวต้นเกมก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวนักประดาน้ำค่อยดูท้ายเกมนะครับผม พอช่วงต้นเกมเนี่ยมันตึงมาก คู่ต่อสู้เราเขาน่าจะตึงอยู่มั้ง เพราะว่าเขามีโฟนไกลด้วยอ่ะเพื่อนๆ ผมว่าเขาน่าจะไม่ธรรมดานะครับผม สกอตหรือว่าเราจะเอาเป็นในส่วนของ The King เลย The King ก็ 20,000 เหรียญนะครับผม ผมว่าเราเก็บเรียก The King ออกมาใช้งานเลยก็ได้นะครับผมอีกนิดเดียวเอง The King ตัวนี้น้องให้มาด้วยนะครับผม buff Vengeance เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องชนะครับ ห้ามแพ้อย่างเด็ดขาดนะครับ <laughs> แพ้ไม่ได้ เดี๋ยวเสียศักดิ์ศรี เสียงอะไรวะตึงๆเมื่อกี้นี้ เนี่ย โอ้โห มี Apex ด้วยเหรอเพื่อน โอ้ตัวนี้แหละที่เราเก็บสะสมแลกไม่ทันนะครับผมของอีเวนท์ที่แล้วเนี่ยเฮ้ยหลุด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 ไหมหลุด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 ไหมเฮ้ยหลุดกี่ตัววะเนี่ย หลุดกี่ตัววะเนี่ย เฮ้ยต้องวางเพิ่มต้องวางเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับผมทุกคน เอาทำไมผมวางไม่ได้อ๋อพอเขาหยุดเวลาแล้วเราวางไม่ได้ด้วยโอ้ my god ไอตัว Apex นี่มันเกิดมาเพื่อ PVP โดยเฉพาะนะครับผมทุกคนโอ้โหแต่ได้อยู่ได้อยู่ยังทันอยู่ละมั้งทันอยู่โอ้โห HP ฐานเหลือ50นะครับผมทุกคน ไปหมดแล้วตอนนี้ลนไปหมดแล้วตอนนี้แต่ได้อยู่โอเคต้องอัปเกรดสกอตก่อนเฮ้ยจริงๆผมว่าเราวาง Apex ไปเลยน่าจะ work กว่านะครับเพื่อนๆเราจะประมาทไม่ได้นะโอเคงั้นเดี๋ยวเอาอีกแล้วมันหยุดเวลาอีกแล้ว มันไม่ให้เราวางมันไม่ให้เราวางนะครับผมว่าเราวาง Apex เลยดีกว่านะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะทุกคนวาง Apex ตรงนี้ไว้อ่ะตัวหนึ่งนะครับผมApex เรามานะครับผมทุกคนแล้วก็เดี๋ยวอัปเกรดก่อนอัปเกรดตัวนี้ก่อนนะครับ เฮ้ยเป็นไงล่ะตกใจตะลึงใน Apex เราอยู่ใช่ไหมยืนอึ้งเลยไม่ขยับเลยนะครับผมยังงงอยู่ว่าเอ๊ะนี่มันตัวอะไรนะนี่ก็คือ Apex ของอีเวนต์ฮาโลวีนยังไงล่ะเพื่อนบอกเลยว่าตัวนี้ตึงกว่าเยอะครับเฮ้ย what เขาส่งตัวอะไรมา เขาส่งมาใช่ไหม 35,000 เล่นส่งกันมาแบบนี้ไม่ดีนะเพื่อนนะหลุดเข้าฐานโอ้โหเหลือ10เราส่งไปคืนส่งไปคืนเอาดิเอาดิอุ้ยอุ้ยทำไมมันตีแรงจัง เดี๋ยวมันตีแรงจังนะ <laughs> มันตีแรงเกินไปไม่ได้ไม่ได้ผมต้อง ได้ไหมสกอตพี่สกอตอย่าให้หลุดนะครับผมเดี๋ยวเสียหน้าหมดเอาตรงนี้อีกตัวหนึ่ง วางได้ไหมเอ่ยโอเควางได้สวยต้องวางตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็ ทำไมเขาส่งมาเยอะขนาดนี้เงินเยอะมากเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เสียวหมดเลยครับเสียวแวบเลยผมว่าอีกตัวหนึ่งดีกว่าอีกตัวหนึ่งแล้วแหละนะครับผมนาทีนี้มันต้องอีกตัวครับ โอเค เราวางไปแบบ ฮัลโหลฮัลโหล ทำไมเขาส่งมารัวจังเลย เอาเงินมาจากไหนนักหนาเนี่ย มาอีกรอบหนึ่งอุ้ยได้คู่ต่อสู้ใหม่เพื่อนๆคิดว่าจะได้คนเดิมนะครับผมเพราะว่าแค้นนี้มันต้องชำระ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับได้คนใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับผมมาด่านใหม่ด้วยนะครับผมด่าน steampunk ของอีเวนต์ครั้งที่แล้วผู้พัฒนาเขาก็ดีเนาะเก็บด่านเก่าไว้ใช้นะครับผมจะได้ไม่ต้องโละทิ้งบางทีมันทำยากนะทุกคน โอเคอัปเกรดไปอัปเกรดไปเราต้องกัน3ทางใช่ปะโอเคกัน3ทางงั้นก็วางตรงนี้แหละครับถูกแล้วเฮ้ยเขาใช้ตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อเขาใช้ตัวมีดของเรานั้นคมกริบครับผม ฮันแน่มีการมาถามด้วย <laughs> unit ตัวไหนสุดยอดที่สุดที่นายมี Apex บอกแค่นี้ก็แล้วกันนะครับผมใบให้ไม่บอกชื่อนะเดี๋ยวรู้หมด มาถามกันได้ยังไงนายเป็นศัตรูแล้วนะพวก <laughs> อย่ามาหลอกถามไม่ดีไม่ดี ผมว่าควรบอกเขาแล้วแหละว่าเราใช้ Apex ตัวอะไรอยู่ <laughs> โอ้เขามี PK เพื่อนๆ oh my god จะสู้ยังไงอยู่เนี่ยโอ้โหคู่ต่อสู้เราแต่ละคนมีแต่ตึงๆทั้งนั้น <laughs> อันนี้ตึงกว่าเมื่อกี้อีกนะครับผม PK ทุกคน oh my god เขาวาง Apex เลยนะครับเราจะต้องวางบ้างแล้วแหละเพื่อนอย่าเพิ่งส่งมานะขอตั้งหลักแป๊บหนึ่งนะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเราต้องวางไว้ ต้องวางตรงนี้เพราะว่าให้เขาเสกออกมาจากตรงนี้นะครับผมถ้าเราวางตรงเนี้ยบางที summon ออกมามันเดินนี้เลยไงมันจะกันไม่ได้นะเพื่อนๆอ่ะตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผม ความหวังของเราขึ้นอยู่ที่นายแล้วพวก สู้เขาสู้เขาเก็บหลอดฟ็อกซี่ ฮันแน่มีการมาแอบส่องอีกแล้ว เขาก็คงงงแหละว่าเฮ้ย Apex ตัวอะไรวะพอวางปุ๊บหายงงเลยนะครับผมว่าน่าจะสู้ได้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจอ่ะเพื่อนๆเพราะว่าแต่ละตัวที่เขาใช้มันตึงมากเลยนะ มีแต่ตัว EVO นะครับผมว่าผมวางเก็บหลอดฟ็อกซี่อีกตัวหนึ่งด้านหลังตรงนี้ดีกว่านะครับเพื่อนๆคือเราต้องการให้เขา summon ออกมาไงนะครับผมทีเนี้ยวางตรงเนี้ยมัน summon ออกมามันไปตรงนี้นะครับผม วางด้านหลังอีกสักตัวหนึ่งนะครับในเรื่องของ damage เราไม่ต้องการ damage เขานะเราต้องการ passive ของเขานะครับผมนั่นก็คือการ summon ออกมาแบบนี้นะครับทุกคนเลี้ยวซ้ายสวยสวยสวยเลี้ยวซ้ายดีแล้วพวก เฮ้ยอย่าเพิ่งส่งมาดิอย่าเพิ่งส่งมาหลุดเขาฐานไปแล้วตัวหนึ่งเมื่อกี้ อีกตัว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 ก่อนอีกตัวก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ หลุดมาเป็นฝูงเอาเขาก็หลุดเราก็หลุดโอ้โหใครจะตุยก่อนใครจะตุยก่อนโอเคเรียบร้อยเราตุยก่อนครับผม <laughs> เราตุยก่อนนิดเดียวนะครับจริงๆผมว่าถ้าผมเน้นวางไปครบ3ตัวน่าจะชนะนะเมื่อกี้นี้อ่ะเพราะว่าของเรา summon ออกมานี่คือจัดการรวดเดียวหมดเลยนะครับผมพี่เคก็แบบว่าเขาไม่ได้กระตุกออกมาแล้วตีทีเดียวตุยไง โอ้ <laughs> ผมว่าเราแพ้ไม่แปลกแล้วเขา Apex 2ตัวเพื่อนๆดูดิเห็นไหม Apex ตัวใหม่ด้วยอ่ะแพ้2ตาติดลบ rank ด้วยเมื่อกี้นี้ <laughs> rank ลดนะครับผม rank เราจากตอนแรกเท่าไหร่ ผมไม่แน่ใจว่า rank เราตอนแรกเท่าไหร่รู้แต่ว่าโดนลดไป2อะเมื่อกี้ตอนนี้เราอยู่เป็นโล่ silver อยู่เลยนะครับผมมันดู rank ได้ไหมอ่ะเพื่อนๆดูตรงไหนอ่ะมีแต่กระดานบอร์ดตรงนี้ใช่ไหม กระดานบอร์ดตรงนี้นะครับผม ก็โอ้เราไม่ติด top หรอกครับคงต้องเลื่อนกันอีกไกลเลยนะครับผมทุกคนไม่เป็นไรเราไปรีวิวตัวกันดีกว่าครับ วันที่5 Hell Mode มาเลยครับผมทุกคนเขาคือนักประดาน้ำที่ใช้ขวานเป็นอาวุธเดี๋ยวนะผมวางตัวต้นเกมแป๊บหนึ่งนะครับผม ตัวเดียวก็น่าจะอยู่แล้วมั้งอัพไปให้ max นะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเราฟาร์มเหรียญรอเรียกเจ้านักประดาน้ำออกมาใช้งานนะครับ โอเคนักประดาน้ำนะครับเขาใช้เหรียญในการเรียกออกมาใช้งานอยู่ที่ 15,000 นะครับผมเพื่อนๆผมจะวางเขาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผมและนี่คือ character ของเขาพร้อมกับแอนิเมชันการโจมตีก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆทีนี้มาดูอัปเกรดกันบ้างนะครับผมว่าใช้เหรียญเท่าไหร่เพื่อนๆคอยสังเกตนะตรงนี้นะครับผมจากเลเวล1ไป2นะครับจาก2ไป3นะครับผมจาก3ไป4นะครับเขาจะ max อยู่ที่เลเวล4นะทุกคนผมต้องฟาร์มอีกแป๊บหนึ่งนะครับผมขออีกแป๊บหนึ่งนะผมว่าขายตัวต้นเกมทิ้งเลยก็ได้นะครับผมอ่ะตัวเดียวก็น่าจะอยู่นะครับผม ในแผนที่นี้นะทุกคนโอเค max แล้วนะครับผม damage 6,000 ครับรัศมีการโจมตี 37.5 cooldown 1 วิรวม buff ในส่วนของ Puppet Nightmare เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมถามว่าใช้งานดีไหมโดยภาพรวมก็ใช้งานดีนะครับผมเพื่อนๆจะต้องเอาไปเปรียบเทียบกันถ้าถามว่าระหว่าง AOE แบบเนี้ยนะครับผมซึ่งความสามารถในการ slow ของเขาเนี่ยมันเป็นรองเจ้าเกเลนฟ็อกซี่เกเลนฟ็อกซี่เนี่ยจะอยู่ที่ 60% ของเขาอยู่ที่ 50% นะครับแต่รูปแบบการโจมตีนั้นแตกต่างกันนะครับของแกเลียนฟ็อกซี่เนี่ยจะเป็นประเภท splash นะครับผม splash slow นะแต่ของเจ้า Diver Endo เนี่ยจะเป็น AOE นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าถามผมแล้วว่าตัวไหนมันดีกว่ากันอันนี้เพื่อนๆจะต้องเอาไปวิเคราะห์กันเอาเองนะครับผมมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับแต่โดยภาพรวมอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนคือเรื่องของ hitbox นะครับผม hitbox เจ้านี่มันเล็กนะครับแกเลียนฟ็อกซี่มันใหญ่นะครับแต่ limit ในการวางของเจ้านี่มันอยู่ที่2แกเลียนฟ็อกซี่3นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะว่าชอบแบบไหนนะครับผมแต่โดยภาพรวม damage ขนาดนี้ถือว่าโหดมาก damage ของเขาเนี่ยเท่ากันกับเจ้านี่เลยนะครับผม Scarecrow Foxy เฮ้ยบางคนถามจะเท่ากันได้ไงในเมื่อเป็น buff Shadow ใช่แล้วครับ buff Shadow เนี่ยแหละครับผมเท่ากันเพื่อนๆดูนะ 18,000 นะครับผมรัศมีการโจมตี 37.5 cooldown 3 วินะครับส่วนเจ้านี่ damage 6,000 รัศมีการโจมตี 37.5 cooldown 1 วินะครับบวกลบทุกอย่างกันแล้วคือเท่ากันเป๊ะเลยนะครับผมถ้าเปลี่ยนจาก cooldown 1 วิเป็น 3 วิอ่ะเพื่อนเพื่อนลองรวมดูก็ได้นะครับผม cooldown ถ้ามัน 3 วิแล้ว damage เขาก็จะอยู่ที่ 18,000 นะครับผมเพราะฉะนั้นเท่ากันเป๊ะเลยอ่ะอันนี้คือความบังเอิญอย่างหนึ่งนะครับผมระหว่าง Scarecrow Foxy กับ Diver Endo นะครับเพื่อนๆScarecrow Foxy ที่ว่าเป็น buff Shadow นะถ้า buff อื่นก็ไม่เท่ากันนะครับผมเพื่อนๆอันนี้แปลกมากนะครับโดยภาพรวมใช้งานดีนะครับผม ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เงื่อนไขก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีความสามารถในการ slow อย่างเดียวนะ กับ damage ที่ว่าเป็น AOE เพื่อนๆสามารถนำไปจัดเซตเล่นได้เลยนะครับ แต่ว่า AOE เนี่ยไม่ใช่ 360 องศานะครับ ผมเป็นคูณนะเพื่อนๆ ก็คือเป็นการโจมตีรูปแบบกลวยนะครับ ผมเป็นทรงกลวยอ่ะเพื่อนๆนะครับ ผมไม่ใช่แบบพี่หมีควันโตเอนโดที่ว่าเป็น 360 องศานะครับ ผมในส่วนของตรงนี้เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจก่อนด้วย ก่อนจะเอาไปจัดเซตเล่นกันนะครับ แต่โดยภาพรวมผมให้ 10 เต็ม 10 นะครับ ผมเป็นตัวที่โหดใช้ได้นะครับ คลิปนี้ก่อนจากกันไปผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ